ร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำสนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยตรามือและเครื่องเทศตรามือที่1อยู่คู่ครัวไทยมากกว่า60 ปี คุณผู้ชมครับผมขี่จักรยานโฉบเฉี่ยวมาแถวผ่านฟ้าครับซึ่งย่านนี้เนี่ยมีร้านอาหารไทยแบบบ้านๆอยู่หนึ่งร้านชื่อร้านว่าร้านตุ๊กครับมีทั้งข้าวแกงแล้วก็อาหารแบบไทยๆที่ราคาย่อมเยาอร่อยทีเดียวมีเมนูหนึ่งครับ เป็นเมนูหมี่กรอบที่เด็ดมากๆจริงๆวันนี้ผมเลยอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาลิ้มลองกันไปติดตามกันเลยครับ จากมัคคุเทศก์พานักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นไปตามสถานที่ต่างๆจึงมีโอกาสได้ชิมอาหารหลากหลายแล้วกลับมาพัฒนาอาหารของตนเองจนเกิดเป็นร้านตุ๊กย่านถนนพระสุเมรุใกล้สะพานวันชาติมากว่า30 ปี ป้าตุ๊กสริยายืนยงทวีกรบอกว่าโชคดีที่มีแม่ครัวดีอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เปิดร้านนั่นก็คือนุที่มีฝีมือในการทำอาหารคอยพัฒนารสชาติจนปัจจุบัน นี่คือแม่ครัวที่อยู่กันมา30 ปีเนี่ย โอ้โห นี่แปลว่าต้องอยู่ตั้งแต่ อายุ14 จานเด็ดที่ไม่ควรพลาดของร้านตุ๊กคือหมี่กรอบสำคัญตั้งแต่การเลือกหมี่ต้องมีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้ามากกว่าแป้งมันและนำเอาหมี่ไปแช่น้ำในเวลาที่พอดีคือ1 ชั่วโมงแล้วนำขึ้นมาสะบัดน้ำมันที่ใช้ทอดต้องใช้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเพื่อให้ทอดออกมากรอบทนกรอบนานไม่กระด้างหมี่ไม่อมน้ำมัน
ถึงจะกรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วกรอบทนกรอบนานถ้าเราแบบแช่ไม่ถึงหมี่มันก็กระด้างใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า ครับใช่
พอหมี่มันกระด้างนี่มันทอดไปปุ๊บมันก็ไม่อร่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมส่วนรสชาติเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าใครจะไปปรุงแบบไหนคือให้มันออกแบบรสเปรี้ยวหวานเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะครับ อือฮึ
อันนี้จะเอาจัดแค่ไหนอะไรก็แล้วแต่คนที่ชอบ
น้ำปรุงรสต้องเข้มข้นเมื่อจะนำหมี่ลงไปคลุกต้องเร่งไฟแรงๆให้เดือดแล้วรีบลงไปคลุกทันทีจะได้หมี่กรอบที่มีรสชาติกลมกล่อมทานพร้อมเครื่องเคียงต่างๆจะได้ครบทุกรสทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็ม ร้านตุ๊กเปิดตั้งแต่ 5:30 ก็มีคนมาซื้ออาหารใส่บาตรกันแล้วมีทั้งข้าวแกงอาหารไทยจานเดียวข้าวผัดกว่า30อย่างปิด 6 โมงเย็นอยากให้คุณได้ลิ้มลองหมี่กรอบร้านนี้จริงๆจนอาจบอกว่านี่คือหมี่กรอบที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยลองมา สัปดาห์หน้าร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำจะพาไปแนะนำร้านใดอีกติดตามได้ในข่าวชนข่าว ร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำสนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยตรามือและเครื่องเทศตรามือที่1อยู่คู่ครัวไทยมากกว่า60 ปี